ช่วงที่ผ่านมา Live Interview เราได้รู้ประวัติชีวิตของคุณอา อย่างเต็มที่ไปแล้วว่า โอ้โห มีประวัติชีวิตโชกโชน แล้วก็ผ่านเรื่องราวชีวิตมาอย่างมากมายกว่าจะได้ฉายาคมหลอแล้วก็อีกหลายๆฉายาจนถึงทุกวันนี้เนี่ยนะเมื่อสักครู่ทิ้งท้ายไว้ว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
เดี๋ยวเราจะเปิดหนังชาลีแชปลิน
อืม
ให้คุณลุงพากย์เป็นเสียงภาษาอีสานให้เราชมกันสดๆในรายการพระอาทิตย์ไลฟ์เลย
ค่ะ
ตอนนี้เทปพร้อมแล้วครับคุณลุง เราดูภาพแล้วก็สามารถพากย์ได้เลย อันนี้ต้องเริ่มตั้งแต่ตอนแรกเลยไหม
ค่ะ
อ่ะเชิญครับคุณลุงครับ
เรื่องสิทธิ์ที่ได้ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน ที่ได้มาชุมนุมกันมื้อนี้ มื้อนี้ก็สิเว้าถึงความดี ของผู้ว่าการเป็นแม่ยิ่งคนแรก ในโลก ที่มีความสามารถนำความเจริญมาสู่บ้านเมืองของเขา เฮ็ดให้บ้านเมืองของเขาแจ้งหุ่งสว่างมีไฟฟ้าเอามาใส่กันพลผู้นี้อยู่น้ำผมเซินครับ สิได้เว้ากับเพิ่นฟังเพิ่นเว้าครับ เซินครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกผู้ทุกคนที่ดิฉันมานี่กาสิบ่แม่นว่าเก่งผู้เดียวดอกค่ะ มีผู้อื่นซอยนำค่ะเอ่อผู้อื่นนั่นก็คือคุณฤทธิ์ค่ะ มิสเตอร์ฤทธิ์ ผู้นี้ล่ะค่ะ เป็นผู้ซอยดิฉันได้เอาน้ำไฟมาสู่บ้าน
ครับเซินนางครับนี่แหละครับไฟฟ้ามีกระย้อนเพิ่นนี่แหละครับฉะนั้นต่อไปคันเพิ่นนั่นก็จะได้เปิดผ่าคุ้มเนาะครับเนาะเซินครับเซินเซินเปิดได้เลยครับเซินเปิดผ่าคุ้มเป็นอนุสาวรีย์อาครับครับทื่นเลยครับทื่นเลยครับ <laughs> พร้อมแล้วครับ
อ้าว
เออคักแต่ว่า คือเอ้าไม่ยัง ไม่ยังอยู่ตั้งหันวะโว้ยมันไผ่น่ะไปนอนอยู่ตั้งหันน่ะบักข้ากินหัวมึงเอ้ยนั่นนั่นนั่นเกาขี้กากอีกบักทื่นโว้ยลงมาทำแม่โว้ยน้อยอย่าฝ้าเบิ้งอย่าฝ้าเบิ้งลงมาแม่มึง
มันหยังล่ะ
มันยังดังก็ลงมาทำแม่มึงที่มีนอนหาที่แตกตั้งหันน่ะ
ไว้อันนี้ครับครับครับน้องครับขอโทษครับโอ้ยมือขึ้นนี่มาแดกครับโอ้ยตกตกหาแดกไว้ ไว้แทงดากข่อยโอ้ยห้ามไงโอ้ยเนาะโอ้ยเนาะโอ้ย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 
โอ้ยลงมาทำแม่
ครับน้องอยู่ครับโอ้ย
ลงมาเร็วๆแม่โอ้ยจับไม่ขังคุกซะเนาะบักคามอ้าว
ครับเป็นชาติ
<laughs>
ว้ายมันจะมันจะมันจะส่งกูขาดเนาะ
เฮ้ยลงมาลงมาทำไม
ครับครับลงนะครับลงครับอย่าพาอย่าพาถอดหู้กันไม่จะมาเท็จเนี่ยโอ้ยถากดากคอยหน่อยนึงนะหากินหัวมึงไงมามาคอยต้องอะไรนะอยู่ไม่ได้
เอามึงไปนั่งทับดังเขายัง
เอาโทษโทษโทษครับ ไม่ได้เจตนานะไม่ได้เติดดอกนังซื้อครับขอโทษ ไอ้แม่เอ้ยเอ้ยเกือบเกือบเดี๋ยวสายเกือบ
ขาดมึงจะไปยวดไล่หลายลงมาทำไม
ครับลงอยู่ครับโอ้ยข้าวเดียวผูเกือบก่อน
มึงจะไปเห็นหยังอยู่หันลงมาทำไมบักฮามึงเอ้ย
พ่อไงตุ้ยเอาแม่ทื่นมันแม่
ครับครับผมจะต้องครับลงทั้งนั้นนะครับครับลงมาลงมาลงมาบักฮาแดกมึงเอ้ย
ครับครับลงครับลงทั้งนี้ครับลงทั้งนี้ครับโอ้ยมันจะแทงดากผมอีกครับ อย่าเด้อมึงอย่าหน่อยกูเด้อขอโทษครับลงละครับลงละครับโอ้ยอย่างนั้นนะ เอ้ยก็สิลงได้
โอเคขอบคุณครับคุณลุงโอ้โห